ค่ะเจคะวันนี้หนูมีอะไรจะมานำเสนออ่ะ ค่ะ
ลิ้นมันเป็นอะไรอ่ะ
หนูจะมาชวนเล่นแอป
เป็นอะไรลิ้นมันเป็นอะไรมันเปี้ยอะไรอ่ะ
แอปมาเล่นแอปเนี่ยแอ
แอปอะไร โอ้
ป
ยแอป เอ บี เอส ไม่ใช่เบรก เอ บี เอส นะมันเป็นแอปเนี่ยแอปหน้าท้อง
คนละแอปกันเอาเข้าใจผิดเดี๋ยวไม่
เออ อัน
คือแอปแบบอยากดึงลิ้นออกมามากเลยอ่ะ
นี
คืออยากอ้ยากได้ท้องสวยๆได้ไหมแต่วันนี้ง่ายๆอ่ะงั้น
ได้เออเออดีเหมือนกัน อืมท้อง
no English ละกันวันนี้ภาษาไทยเล่นหน้าท้องงานท้อง
หน้าท้องเออเออ
ยืนยืนเล่น
ยืนเล่น
เป็นไม่เชิงเต้นแต่มีจังหวะเป็นออกกำลังกายนะอ่าแต่อายกมีกฎ
เออเออ เอา ได้ยังไงกดอะไร
อ่ะเวลาเวลายกขาขึ้นมาเนี่ยเวลาเอาขาลงอ่ะค่อยๆอย่าแบบ ปล่อยลงงี้ไม่ให้เก่งหน้าท้องตลอดเวลาข้อที่สองหายใจตลอดเวลา
ได้ได้อ่ะ อ่าอ่า
ต้องหายใจห้ามกั้นหายใจ
อ่าได้
กฎของหนูและกฎข้อที่สามสำคัญมากสำคัญมากกดไลค์กดติดตามกด
อ่ะ ยังไง ยังไง กดทุกอย่าง
กดตามเพจมาด้วย
อะไร
สนุกแล้วก็แซ่บไปกับเราไปกันเลยค่ะกับห้น้าท้อง
อู
no English เพราะอายกไม่ get แล้วก็ไม่อิน understand go เอาละค่ะอย่าลืมนะคะกฎของเราเกร็งหน้าท้องวางขาเบาๆและหายใจตลอดเวลาถ้าพร้อมแล้วกดออกกำลังกายได้เลย music ท่าแรกเอามือไว้ที่อกนะเดี๋ยวหยกทำให้ดูก่อนนี่ยกขาขึ้นมาเข่าแตะสลับขวากับซ้ายพร้อมแล้ว let's go ขวา ซ้ายเอาแบบช้าๆตามจังหวะของเพลง up วางเบาๆเกร็งหน้าท้องหายใจเข้าออกเข้าออก
ฉันทำตามกฎเธออยู่เนี่ย ฉันวางขาเบาเวอร์
อ่ะ ใช่ต้องวางขาเบา
เออ
แล้วมันจะ
ได้นะได้นะเบานะ
เกณฑ์กล้ามเนื้อเบาๆ อ่าเราจะทำช้าไปก่อนเดี๋ยวสิบสามวิสุดท้ายเราจะทำเร็ว นะ
<laughs>
เลขสิบสามชอบเลขสวยและเร็วขึ้นไป up and up up เก่งอยู่นะเก่งหน้าท้องอยู่ฮึบเฮ้เฮ้ พยายามยกเข่าให้สูงหน่อยฮึบฮะ สาม สอง และหนึ่งท่าต่อไปเป็นอย่างนี้ขาธรรมดา ยกมือขึ้นงอเข่าได้เล็กน้อยแล้วนี้ขาขวาขาซ้ายนะงอเข่าได้เล็กน้อยมาเลยมาวู้ นี่เดี๋ยวหยกทำด้านข้างให้ดู งอเข่าได้เล็กน้อย งอศอกได้ด้วย อ่าเน้นยังไงหน้าท้องเก่งหน้าท้อง เก่งหน้าท้องหายใจด้วยแบบเจเน่
อ่า
ออกเน้นออกเข้าแอนออก ฮู้ฮะฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้ อันนี้ไม่มีเร็วเพราะอันนี้แบบได้แล้ว
อู
ทำไปเรื่อยๆค่ะฮึบ
้
ฮึบ วู้อย่าลืมวางขาเบาๆเก่งท้องตลอดเวลา เย้ ท่าหนึ่งสี่สิบห้าวิเนาะเบาๆไม่มีการแรงกระแทกอะไรทั้งสิ้นสอง
อืม
and หนึ่งท่าต่อไปมือไว้หลังท้ายทอยอย่างนี้แล้วเราจะแตะแบบเฉียงเฉียงเข่ามาเจอศอกนะไปฮึบ
ไป
ฮึบ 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 ตามจังหวะเลยช้า ช้า เน้นโฮไว้หน่อยหนึ่ง อ่าแล้วเกร็งหน้าท้องมีการบีบของหน้าท้องนี้บีบ บีบ บีบถูกต้องทำช้าช้าจริงๆช้าช้า
เมื่อยกว่าเนาะ
แอบได้ความเมื่อย เนาะแต่ทำเร็วอ่ะมันได้การ cardio อ่าทำฝั่งไหนก็ได้ทำไปเรื่อยๆต่อเนื่อง
เออ
อ้าวขอเร็วขึ้นไป บิดบิด บิดบิดเอวเอวเอว มาห้าสี่สามสอง ต่อไปอ่ะมือตรงๆเริ่มจากข้างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราแตะมือไปด้านข้าง ไปให้ถึงหัวเข่าแล้วดึงขึ้นมาไปถึงดึงขึ้นมา ลงไปดึงขึ้นมาหายใจ และออกหายใจเข้าและออกในตรงนี้ ตรงนี้มันจะดึงขึ้นมาแตะตรงนี้มาให้ ลึกที่สุดแล้วมาด้านข้างนะไม่มาด้านหน้าหรือไปด้านหลังข้างๆจริงๆนะจริงๆลงไปแตะ ช้าๆลึกๆช้าๆหายใจฮึบ
ถ้าฉันเมื่อยไหล่เอามือแตะไหล่อย่างนี้ได้ไหมได้ไหมคะ
แต่ไหลได้แต่ไหลก็ได้ แต่ position ไหนก็ได้ นะอีกสิบวิมาฮึบ วู้หายใจอยู่หรือเปล่าเกร็งหน้าท้องอยู่ตลอดเวลานะคะ ห้าวิ วู้ สองและสุดท้าย อ่ามีข้างนี้แล้วมีข้างหนึ่งค่ะ
โอเค
อ่าถ้าพร้อมแล้วหายใจสาม สอง หนึ่ง let's go วู้ ตึง เน้นช้าแต่ลงลึกๆไปด้านข้างจริงๆเออ จริงๆนี่ถ้าใครเก่งแล้วนะรู้สึกแบบสบายมากเลยถือเวทก็ได้ถือน้ำหนักนี่ถือน้ำหนักฝั่งนี้ ถือขวดน้ำก็ได้นะคะช่วยในการตอนยกเวลาเวลาตอนนี้ยกมาตรงนี้จะเกร็งนี่จังหวะนี้เกร็งเนี่ยจังหวะนี้ เก่งขอตามจังหวะมาลง and up and ลง ลึกๆ and ลงกลับมาตรงลงไปขึ้นมาตรงสิบวิไปเรื่อยเรื่อย หายใจอยู่นะปึ๊บ เก่งมากอุ้ยเพลงมันได้ ปัดละลำพัมปั๊มได้สาม สอง หยุดอ่าข้างๆต่อไปตอนนี้ยกขาศอกลงมาแบบนี้ขาด้านข้าง
เออ
ด้านข้างได้ไหมเออยกมาทั้งขาเลยอ่ะทำเลยไปฮึบ ฮึบ ฮึบตรงนี้ได้อะไร supporting leg ขอโทษพูดภาษาอังกฤษขาที่เป็นนี่ ตัวสนับสนุนขานี้เป็นตัวสนับสนุนเป็นตัวนี่เลย ยันไว้ทุกอย่างตรงนี้ได้ได้ตรงนี้นะคะก้นด้านข้างและเอวไปยี่สิบวิ ตามจังหวะ ช่องเราต้องมีจังหวะจ้ะ วู้ เฮ้ย supporting leg ตัวนี้งอเข่าได้เล็กน้อยนะ ลา ยกขึ้นมาค่อยๆวางขาเป็นการเกร็ง ขอสามทีสองทีสุดท้าย ยังไงมีข้างนี้แล้วข้างนี้ก็ต้องมาสาม สอง หนึ่ง let's go ดึงและดึง ดึง ดึง อยากลองดูว่าทำช้าสักห้าทีได้ไหม up และ down up และ down อีกสามทีและ down สองทีและ down สุดท้ายทำเร็ว let's go up down up หายใจด้านข้างจริงๆ
โอ้
ทุกคนสู้ๆยี่สิบวิ supporting leg ขาที่เป็นตัวสนับสนุนอยู่ในตรงนี้ เจสุดฤทธิ์มากทุกคนสุดฤทธิ์มาสู้กันอีกสิบวิ let's go ไปดึงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยค่ะวู้ เออ ได้ก้นแน่เนาะสองและหนึ่งต่อไปมันจะเป็นอย่างนี้เหมือนเขาเรียกว่าคลื่นร่างกาย คลื่นร่างกายแบบ TikTok ใครทำไม่ได้แค่อ้าหุบอ้าหุบเน้นที่หุบหน้าท้องใครทำได้พยายามเป็น wave เป็นคลื่นเป็นคลื่น ช้า ช้า อ้าหุบอ้าหุบหายใจเข้าออกเข้าออก ไปเรื่อยๆเพลงยังไงพลารามพามพามมีขวามีซ้ายเบี้ยวตัวไปพามพามพาม
เอะ เอะ
เย่ เย่เย่อันนี้แบบทำช้าอันนี้ทำช้าก่อน วู้ อีกห้าวิ สี่ สาม สองและหนึ่งสุดท้ายยังคงเป็นคลื่นร่างกายอยู่แต่ขอทำเร็วเร็วช้า
ได้ไป
Let's
เลยมา
go ไปเร็วเร็วช้า เร็วเร็วช้ามือมา เร็วช้าเร็วเร็วช้า เร็วเร็วไปเรื่อยๆขออีกสามสิบวิมาเร็วเร็วช้า เห็นไหมหน้าท้อง ใช้หน้าท้องจริงๆวู้ ยาวไปยาวไปพลารามพามพาม วู้เฮเฮสิบห้าวิเจสู้ สู้ วู้ สิบวิมา หายใจด้วยเก่งหน้าท้องตลอดเวลา วู้ มา ห้าวิสุดท้ายวิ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 
โอ๊ยเหนื่อย
เหนื่อยได้ cardio กรุบกรุบ
ได้ ได้กรุบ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 
บางทีคนก็คิดว่าการทำท้องต้องลงไปซิทอัพไหมยืนก็ได้ค่ะลองทำตามดูตรงนี้แข็ง อยู่ที่การโฟกัสการทำเร็วอะค่ะมันจะทำให้เราแบบไม่โฟกัสลองมาทำช้าๆดู
ได้
เอ้ย ยกช้าดู
เออ
เอ้ย มันโดนเห็นไหม
ก็ได้ มันโดน มันโดน
ท่า basic เนี่ยสำคัญที่สุด
มันเลิศ
อยากได้อะไรอยากทำอะไร คอมเมนต์มา
แจ้งมา แจ้งมา
แจ้งใจแจ้งเอ่ยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งอย่าลืมติดตาม
กระดิ่งกรุงกรุง
ไอ จี และเพจของเรานะ คะ
yes yes yes
and the TikTok girl
พาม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 
สำหรับวันนี้อายกค่ะ
เจเดจ้า
พวกเราซาเฟ
พวกเราแซ่บฟิ ต
ขอลาไป
ดึงมันเป็นอะไรเนี่ยลิ้นน่ะ
แอป
มันยังไม่หายอีกเหรอ
ก็เล่นแอปไง
เออ จะดึงออกมาเลย
พพรามพามพามพพรามพรามพามถ้าคลิปนี้ยังไม่พอใจไปตามอีกคลิปนี้ไปตามอีกคลิปนี้คลิปนี้คลิปนี้อ่าไปเต้นต่อได้เลยอ่ะมีขา
มามาแล้ว เออ อ่ะนี่ นี่นี่ ได้หมดเลยนะคะ
มีเต้น มี cardio มี weight training
โอ้
ไป
เลิศ